ภาพแห่งความหวาดกลัวและความสับสนกำลังเกิดขึ้นในฉนวนกาซาเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม นาย Israel แคทรัฐมนตรีกลาโหม Israel ประกาศคำสั่งอพยพผู้คนทั้งหมดในพื้นที่อย่างเด็ดขาด พร้อมระบุว่านี่คือโอกาสครั้งสุดท้าย หากใครยังคงอยู่จะถูกจัดเป็นกลุ่มติดอาวุธ และต้องเผชิญการโจมตีอย่างเต็มกำลัง แต่ที่น่าสนใจคือคำสั่งนี้จริงๆแล้ว เป็นแผนสันติภาพหรือเพียงการสร้างฉากก่อนการรุกราน บนเครือข่ายโซเชียลมีเดีย X แคทโพสต์ข้อความอย่างไม่ปรารถนาดีว่า ชาวกาซาที่ยังไม่อพยพไปทางใต้จะถูกมองเป็นผู้ก่อการร้ายโดยอัตโนมัติ ขณะเดียวกันถนนสายหลักจากเมืองกาซาไปยังพื้นที่ทางใต้กำลังกลายเป็นทางเดินแห่งความเจ็บปวดผู้ลี้ภัยหลายหมื่นคนเดินเท้าเปล่าหอบหิ้วข้าวของที่เหลืออยู่แม้แต่รถบรรทุกขนส่งก็เต็มไปด้วยสิ่งของที่พวกเขาพยายามนำติดตัวไปให้ได้ ฮุสเซนอันเดนหนึ่งในผู้อพยพเล่าว่า เราออกเดินทางด้วยเท้าเปล่าทหาร Israel โจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายเราทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นอาหารเฟอร์นิเจอร์หรือแม้แต่ผ้าห่มตอนนี้เราเหลือเพียงชีวิตของเราเองคำพูดนี้สะท้อนความโหดร้ายของสงครามที่ไม่เลือกผู้คน Advertisement รายงานจากโรงพยาบาลในกาซาเผยให้เห็นว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คนในเขตกาซาขณะที่กลุ่ม Hamas กำลังพิจารณาข้อเสนอสันติภาพใหม่จากประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งมีเป้าหมายปล่อยตัวเชลยที่ถูกจับกุมในเหตุการณ์โจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ที่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามนี้ แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมข้อเสนอที่ดูเหมือนเป็นทางออกกลับถูกมองว่ามีเงื่อนไขที่ยอมรับไม่ได้ตามที่ Hamas ระบุ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Hamas บอกกับ เอ พี ว่าข้อเสนอของสหรัฐมีประเด็นบางอย่างที่จำเป็นต้องแก้ไขแม้จะไม่เปิดเผยรายละเอียดแต่การให้คำตอบอย่างเป็นทางการจะเกิดขึ้นหลังจากการหารือกับกลุ่ม Palestine อื่นๆนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปการเจรจาสันติภาพไม่ใช่เรื่องของสองฝ่ายเท่านั้น ตั้งแต่เดือนกันยายน Israel ได้เปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่จนทำให้ชาว Palestine กว่า สี่แสน คนอพยพออกจากเมืองแต่ยังมีหลายแสนคนที่ไม่สามารถเดินทางไปไหนได้เพราะขาดทุนทรัพย์และสภาพร่างกายอ่อนแอขณะเดียวกันมีรายงานการโจมตีโรงเรียนและโรงพยาบาลที่ถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์พักพิงทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหลายสิบคนแม้ประธานาธิบดีทรัมป์จะประกาศแผนสันติภาพเพียงวันเดียวก่อนหน้านี้ก็ตามคำถามที่อยากให้คุณคิดต่อกันคือการจัดการปัญหาด้วยการแยกแยะผู้ไม่ย้ายผู้ก่อการร้ายที่ Israel ใช้แท้จริงแล้วเป็นวิธีแก้ปัญหาหรือเพียงการเพิ่มความขัดแย้งคุณคิดว่าการสู้รบแบบนี้จะนำไปสู่สันติภาพได้จริงหรือไม่แสดงความเห็นของคุณได้เลย